สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับกับผ่าสมรภูมิลูกหนัง
ครับ
นะครับวันนี้เป็นเกมสำคัญที่เดิมพันสูงจริงๆนะหนวด
ใช่ เพราะว่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่ในลีกนี่ไม่เอาอะไรเลยฮะ
นะ คือไม่เอาอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เอานะเอาแต่เอาไม่ได้ แล้วอันดับเนี่ยอยู่เขาพูดว่าโซนท้ายตาราง
ครับ
นะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกที่ซานมาเมสนะครับในแคว้นบาสบิลเบา วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับกับผมบีแหลมสิงห์ครับและคนนี้ตอนนี้เป็นข่าวดังอยู่นะฮะสำหรับ
โอ้เอาอีกแล้ว
เล็กโน่
<laughs>
<laughs> คือตอนนั้นโตโน่ดัง มันก็เลยชื่อเล็กโน่แต่ตอนนี้เนี่ย เขาคือเจี๊ยบ ทีพีนะฮะ
โอ้โห
เป็นน้อง ลูกเจี๊ยบไงลูกเจี๊ยบโตมันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้น
อืม
แต่เราเนี่ยเลยทูแล้วต้องที
โอ้
ทีพี
ไก่เจี๊ยบเหรอพี่ อื
เป็นลูกเจี๊ยบอยู่อีกหน่อยก็จะนี่ขึ้นมานะครับ
ม อืมนะ
ดีๆนะครับไปดูกันฮะ BeeLamsingTVนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ เอาละครับเรามาว่ากันในวันนี้นะครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีก
ครับ
นะฮะซึ่ง ท่านเชียร์ทีมไหน พิมพ์มาบอกหน่อยพิมพ์สั้นๆนะครับไก่
อืม
เจี๊ยบโต้งแล้วแต่ท่านนะครับมันเป็นเหมือนกันนะ
อา
แหมพอดีเล่นพอดีเลยใช่ไหมหรือว่าท่านจะเชียร์ผีแดงป
ครับ โอ้โฮ ครับ
ีศาจแดงท่านก็ว่ามานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเคาะให้ดูกันนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะเจี๊ยบว่าเลย
อืม อ๋อเหรอ โอ้โฮ
<laughs> แสนหนวดทาเนซิโอแกดิเอเจี๊ยบนะฮะ
ครับ <chuckles> ไปไม่เป็นเลยพี่ <chuckles> เจอเจี๊ยบเข้าไป
ระวังนะเดี๋ยวเขาชวนไปกินอาหารญี่ปุ่น
อืมโอ้อันนั้นก็
นะฮะ
มาจากพัวพันมาจากอันนั้นนะ
โอ้โหปี๊ดเลยอ่ะปี๊ดเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะกะว่าจะนอนเที่ยงคืนหน่อยพอข่าวนี้มานี่นอนตี
<chuckles>
3
ครับ <chuckles> อ้าว
โอเค คู่ชิงที่ซานมาเมสครับเป็นศึก The Battle of England นะฮะคือโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าได้ยินคำว่า The Battle of Britain
ครับ
แต่ว่า The Battle of Britain เนี่ยจะเป็นเกมเจอกันระหว่าง 4 ชาติที่อยู่ใน United Kingdom
อืม
นะครับถ้าเป็น Great Britain เนี่ย3นะ
ครับ
3 ชาติ
อืม
แต่ถ้าเป็นUnited Kingdom เนี่ยนะครับก็ จะเป็น 4 ชาตินะครับ อังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็เวลส์
อ่า
โอเค นี่คือการเจอกันของอังกฤษ
ครับ
2 ทีม
อ่า ก็เดิมพันสูง
สูงจริงๆ
บอกว่ามูลค่าเนี่ยเป็นร้อยล้านปอนด์เลยนะพี่
ถูกต้องครับ
เงินที่จะเข้าสู่สโมสรนะ
แล้วภาพลักษณ์อะไรต่างๆ หลังจากเป็นแชมป์ นี่คือคู่ที่มันจะถีบส่งอีกทีมสู่ขุมนรกนะ อันนี้ขอใช้คำนี้ก่อน
โอ้ ใช่
เพราะว่าท่านผู้ชมลองคิดดูว่ายอดทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมดังอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ อยู่อันดับที่
ครับ
16-17 อยู่ครึ่งล่างของตาราง มาทั้งฤดูอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไง
ใช่
เราไม่เคยเห็นภาพนี้
เกมนี้มันก็เป็นมันเหมือนการ all in มาเพื่อเกมนี้อะทั้งหมดเลยทั้ง
ดูออได้อ่ะ
<laughs>
โอ้นะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ด้วยว่าสเปอร์เนี่ยชนะ โค้ชก็โดนไล่ออก
ก็มีโอกาส
หรือถ้าแมนยูพลาดท่าแพ้ขึ้นมาโค้ชที่เพิ่งเปลี่ยนมาอาจจะลาออกเองก็ได้รูเบน อโมริมไม่มีใครรู้นะครับ
กรณีนี้ มันเกิดขึ้นให้เห็นนะในฤดูกาลนี้กับอาแจก
ใช่ดูดิจะเป็นแชมป์อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ฟาริโอลี่
ใช่นะครับ อันนั้นเนี่ยคือเดือนธันวาตามอยู่ 9เดือนเมษานำ9
อืม ครับ
พอพฤษภาแพ้ครับไม่ได้แชมป์ตามแต้มหนึ่งแพ้แต้มหนึ่ง
อืม โอ้โห
โอ้นะมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนบอกเฮ้ยเขาไม่ออกหรอกอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ใจอโมริมเหรอ
อืม
ผมว่าเขากดดันทุกเส้นทาง
ครับ
นะครับอ่ะนี่คือโอ้โหถึงที่บอกครับว่านรกสวรรค์เนี่ยนะมันห่างแค่ปลายก้อย
ใช่
เพราะฉะนั้นเรามาว่าถึงท็อตแนมก่อนนะ
อ่า
ว่าไป
คือท็อตแนมเนี่ยในรอบที่มันผ่านมาคือทั้งสองทีมอะผลงานในรายการเนี้ยดีนะ ถือว่าดีเลยเพราะว่าเข้ามาโดยอัตโนมัตินะในรอบลีกเฟสเนี่ยสเปอร์นี่จบที่สี่มั้งหรือจบที่ห้านี่แหละ
ครับผม เรามีเส้นทางของสเปอร์ให้ดูด้วย
ครับ
นะครับประกอบกันไปนะฮะ
น่ะเนี่ย
นี่นะครับนี่มีเข้ารอบน็อกเอาท์มาก็สุดท้ายเจอกับโบโดกิมไข่เต่า
อืม
ซึ่งไอ้โบโดกิมเนี่ยนะพอแพ้สเปอร์ปุ๊บยับเลยนะ
ครับ
ชีวิตเละเหมือนกัน
เออใช่
<laughs> โอ้
ก็เกมกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยดูเหมือนจะโหยากเหมือนกัน
ยากจริงๆ
อืม
คือเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตถือว่ายากสุดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านมาได้
ครับ
ทีนี้ความพร้อมของท็อตแนมเนี่ย
โอ้โห
มันไม่พร้อมดิ
ท็อตแนมนี่ก็คือเขาเจอ อาการบาดเจ็บเนี่ยเล่นงานมาตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะ
ถูกต้อง
คือผลัดกันเจ็บผลัดกันแบบตำแหน่งนู้นมั่งตำแหน่งนี้มั่งแล้วก็สังเกตเนี่ยคู่เซนเตอร์ตัวจริงอะอย่างมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแล้วก็ โรเมโรเนี่ยคริสเตียนโรเมโร นานๆนะ <laughs>
จะได้คู่กันนะ
มันได้เล่นคู่กันกี่เกมอะในฤดูกาลเนี้ย
จำได้เลยว่าพอทั้งคู่เจ็บแล้วโดนยัดไส้ลงมาเกมเจอเชลซีพร้อมกันแล้วไปทั้งคู่เลยนะ
อืม เจ็บเพิ่มอีก
เจ็บเพิ่มซึ่งลุงแองเองอ่ะเข้าใจว่าแกต้องเดิมพันแต่มัน
ครับ
แต่มันไม่เคยมีใครเป็นแบบนี้
อืม ใช่แล้วก็สเปอร์เขาก็คือเขาก็เต็มที่นะบอร์ดอ่ะเขาก็ขยับเสริมให้
อืมอืม
ตัวที่มันเจ็บอ่ะก็ซื้อซื้อซื้อเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าช่วงท้ายมันก็เจอปัญหาเจ็บอีกเพราะว่าเกมเนี้ย แมดดิสันอย่างเงี้ยแล้วก็คูลูเซฟกี้ไม่อยู่
ซึ่งเป็น2คนที่ว่าถ้าอยู่นะครับมันจะกลายเป็นโซนฮึงมินนะครับเป็นเจมส์แมดดิสันเป็นครูเซฟสกี้แล้วก็โดมินิกโซลันกี้ซึ่งโอ้โห
อืม
คือใครเจอก็จุกอ่ะ
ครับ ก็แมดดิสันเนี่ยเดินทางไปกับทีมนะแต่
ครับ
ดูแล้วก็ไม่น่าไหวหรอก
ไม่ไหว
ไปให้กำลังใจเฉย
อืมอืมอืม
เพราะว่าคูลูเซฟกี้เนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลไงเพิ่งไปผ่า
อืมอืมอืม
ไอ้เข่ามา
โอ้โหหนักคูลูเซฟสกี้จริงๆแล้วเป็นข่าวกับหลายทีม
ครับ
นะฮะว่าอาจจะต้องออกจากสเปอร์แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแกคงไม่อยู่อ่ะ
อืม
นะฮะแล้วทำให้ตัวผู้เล่นหลังอย่างนี้เนี่ยเราต้องจับตาดูว่าการจัดทัพของเขาจะเป็นอย่างไร
<chuckles> ครับ
ของสเปอร์เพราะว่าเขาเจ็บอยู่ เยอะเจ็บอยู่เรื่อยๆ
อืม อ่า
บางช่วงเนี่ยเจ็บอยู่14ตัวอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นี้มาดูเส้นทางแมนยูบ้าง
แมนยูฮะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
แมนยูเนี่ยเป็นทีมเดียวในยุโรปนะ
ฮะ
ในซีซั่นเนี่ยที่เล่นฟุตบอลยุโรปยังไม่แพ้ใครนะครับ
ครับ โอ้ตรงข้ามกับผลงานในลีก
อืม
ซึ่งแย่มากนะครับ
ใช่
คือมันไม่ควรจะแย่ขั้นนี้ต่อให้คุณจะมีสมาธิเล่นบอลถ้วยนี้ก็ตาม
อืม ครับ
นี่ถ้า3ทีมว่ากันตรงๆนะ3ทีมที่ตกชั้นในอิปสวิชเลสเตอร์หรือแม้แต่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยถ้าคุณดีกว่านี้เนี่ยสเปอร์กับแมนยูเดือดร้อนกว่านี้นะ
ใช่โอ้โหฮึดหน่อยนะ
มันไม่ฮึด
เรียบร้อยเพราะว่าแต้มของสเปอร์แมนยูเนี่ยมันยังไม่ถึง40เลยนะ
โอ้ยปกติเนี่ยร่วงนะ
อ่า
นะครับดูเส้นทางจริงๆเจอโซเซดัดเนี่ยเราคิดว่าจะยาก
ครับ
เขาก็ผ่านได้
โอ้
ง่ายด้วย
แต่แปลกนะเจอทีมสเปนนี่มันเก็บเรียบหมดเลยนะแมนยูนะ
โดยเฉพาะเจอบิลเบานี่แต่ได้พูดตรงๆคือบิลทีมในลาลิก้าสเปนเนี่ยครึ่งซีซั่นแรกดีเกือบหมด
ครับ
แต่ครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยดีแค่3ทีมนะ
อืม
อันนี้บอกเลยก็คือดี3ทีมครึ่งแล้วกัน1บาร์ซ่า2มาดริดซึ่งหลังๆมาดริดก็ไม่ดีแล้ว3ที่ดีขึ้นมาคือบาเลนเซียนะ
อืม ครับเออ <chuckles> จากหนีตกชั้นใช่ไหม
ลุ้นไปยุโรป
อืม
<laughs> นัดรองสุดท้ายแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ดีอยู่แล้วก็ประคองตัวได้คือบียาร์เรอัล
ครับ
ที่เหลือไม่ดีนะ
โอ้ใช่
เพราะว่าจริงๆเรานั่งอยู่เนี่ยนี่เขาจับทางบอลอิตาลีโดยที่เขาไม่ได้พูดให้คุณฟังส่วนผมก็จับทางบอลสเปนอยู่ผมต้องทำงาน
อย่างแอด อืม
เราไม่ค่อยได้พูดให้ฟังแต่ว่ามันอยู่ในสายตา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่บิลเบาโดนแมนยูผมถือว่ามันตอกย้ำความตกต่ำของวงการบอลสเปนนะ
อืม
ตกต่ำนะวงการบอลสเปนไม่ใช่ว่าดีนะ
ครับ
มันตรงข้ามกับทีมชาติเลยเนาะ
ใช่ใช่
ประหลาดมากนะครับ
คือแมนยูเนี่ยมันน่าจะร่วงตั้งแต่เกมเจอลียงแล้วล่ะ <chuckles> จริง
มันยิงอะไร2ลูกท้ายเกมขนาดนั้น
โอ้เอาตัวรอดได้นะเหลือ10คนด้วย
ใช่ใช่ใช่นะครับอันนี้คือเส้นทางของทั้งสองทีมในรอบน็อกเอาท์ แมนยูเกมนี้ขาด เซิร์กซีเนาะ
คือเซิร์กซีเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วดาโล
อืม อืม
โยโร
อืม
ไอ้พวกเนี้ยกลับมา อามัดก็กลับมาแล้วก่อนเกมลีก
โอ้โหเท่ากับว่าแมนยูเนี่ยถือว่าครบอาวุธครบมือ
ใช่ที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเดลิกนะ
มาทาเดลิกเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเป็นคนที่เก่งนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียของมาทาเดลิกเนี่ยเป็นคนที่เปราะ
ครับ
ทั้งที่รูปร่างใหญ่โตมาก
อืม
อาจจะเป็นเพราะรูปร่างใหญ่นี่แหละ เวลาที่ลงไม่ดีและเขาและบอลส่วนหนึ่งก็คือต่อให้ลงไม่ดีแล้วคุณ เขาโชคร้ายอ่ะ
อืม
เจ็บบ่อยตั้งแต่อยู่ไบเยิร์นแหละ
ครับโอ้โกลเด้นบอยนะเดลิกเนี่ย
ใช่เดลิกเก่งนะ
อืม
ถือว่า ขาดไปแล้วก็ที่แน่ๆคืออย่างลิซันโดมาร์ติเนส
ครับ โอ้ลิซันโดนี่ไปนานแล้ว
ใช่นะครับก็ทำให้ขุมกำลังทั้งสองทีมพอกันนะฮะใน
ถือว่าพอกัน
แมตช์นี้แล้วก็คาดหมาย ผู้เล่นตัวจริงออกมาเป็นแบบนี้นะฮะในเกมนี้ก็บอกว่าหนึ่งในคนที่มีปัญหาพอๆกับพี่เล็กโน่
อืม
นะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือซนฮึงมิน
อ่า
เจอประเด็นเกี่ยวกับการ ทำผู้หญิงท้อง
อืม
แล้วเกมมันพลิก
ครับแบ็กเมล
พลิกไปพลิกมานะครับคือลักษณะของซนฮึงมินเนี่ยโดนคล้ายๆกับ จานเราเนี่ยตัดเนี่ย
อืม
นะฮะเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอเคยโดนกับเขาด้วยเหรอ โอ้โห
<laughs> ไอ้นี่ไปแบ็คเขา
เอา
<laughs>
เอ๊ะ
ก็จริงๆไอ้เรื่องแบล็กเมลเนี่ยอันตราย
อืม
แล้วสมัยเนี้ย มันมีทั้งภาพและเสียงนะอย่างรุ่นอย่างเงี้ย มันยังมีแค่ ภาพที่ถ่ายแต่ถ่ายยากมันต้องแอบ
ครับ
แต่พอรุ่นปัจจุบันเนี่ย โอ้ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะกล้องมันเล็กลงเรื่อยๆทุกคนสามารถถ่ายภาพได้
อืม ใช่
หลายคนเลิกไปที่อโคจรเลยครับเพราะกลัวโดนถ่ายรูป <laughs> โอ้แต่ซนเนี่ยบอกตรงว่าเขาโดน
ครับ
เรื่องนี้แล้วก็เคลียร์แล้วหลายคนไม่รู้ก็ไปด่าผู้ชายก่อน
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องดูเหมือนกัน ว่าเหตุการณ์ไหนควรด่าผู้ชายผู้หญิงหรือจริงๆแล้วเราก็ควรดูเฉยๆไม่ต้องด่าก็ได้
ครับ
นะครับ ก็ ที่เหลือเป็นไงท็อตแนม
คือท็อตแนมเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยมันมีการปรับทัพมาเล่น เนี่ยไม่4-2-3-1ก็4-4-3
อืม
4-3-3
อืมอืม
อ่าถ้าไม่มีอันนี้เป็นผังที่ไม่มีแมดดิสันไม่มีคูลูเซฟกี้นะพี่
ครับ
โอโดแบร์เนี่ยลงมา
อืม
โอโดแบร์นี่ปกติมันเล่นริมเส้นไง
แต่ว่าต้องอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่
โอโดแบร์ส่วนใหญ่ถนัดซ้ายขวา
คือเขาพิงซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
จริงๆถ้าอย่างนั้นอ่ะเอาโอโดแบร์เนี่ยเชื่อว่าโอโดแบร์คงจะวิ่งทะแยง เล่นกับโซนฮึงมิน
อืม
เล่นทะแยงกันเพราะว่าทางขวาเนี่ยเขาชิดปิดมุมอยู่แล้วนี่
หรือว่า ครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็น4-3-3ได้เหมือนกันถ้าเอาโอเดแบร์ออกนะแล้วก็อัดกลางสามเงี้ยเอาป๊ามาตาซาลงมา
ก็เป็นไปได้
แล้วพวกนี้ก็เล่น สามตัวไปเลยโซนันกี้จอห์นสันแล้วก็ซนฮึงมิน
คู่กองกลาง double B นะครับก็คือเบนตันคูกับบิซูมา
ครับ
จริงๆสเปอร์เนี่ยโดยเนื้อแท้ของ ลุงแองเนี่ยเล่น2คนแกพอเพราะแกสายบุก
อืม ครับ
โรคจิตอ่อนๆแต่เกมเนี้ยสามารถทำได้เพราะว่า
อืม
กองหลังของสเปอร์ มันครบแล้วนะ
ใช่อันนี้เนี่ย
ปอโร่เนี่ยอูรูกี้เนี่ยแล้วก็โรเมโรกับฟานเดอร์เฟนนี่เจาะยากนะครับในชุดเนี้ย
อืม ใช่โอ้โหหลังแก่ง
หลังดีแล้ววิคาริโอก็ไม่ได้แย่ไง
ครับ
นะครับแล้วก็ข้างหน้าโดมินิกโซลันกี้ก็ฟิต
อืม
นี่
จอห์นสันนี่ยิงเยอะนะยิงเยอะสุดเลยทีม
ถูกนะครับเพราะนั้นดูสเปอร์แล้ว
เออ
ฟุตบอลมันมีความสมดุลกว่า
อืม
โอเคขณะที่แมนยู มันต้องแผนอย่างนี้อยู่แล้วแต่จะสมดุลหรือเปล่าไม่รู้
ครับ อ่า ก็ line up เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้อย่างถ้าดาโลฟิตนะยังไงเขาก็น่าจะได้เล่นนะ
เล่นที่ของมัสวี
วิงขวา ครับ
แล้วมัสวีอ่ะ
มัสลาวีก็อาจจะถอยมาเป็นสามเซนเตอร์
3เซนเตอร์แทนลินเดเลิฟ
ลินเดเลิฟ
แล้วก็เป็น มัสวีเป็นแม็กไว
ครับ
แล้วก็โยโร
อืม
โอเค
หรือว่าก็ลูกชอก็ได้
ลูกชออีกคนถ้าจะ building up
ครับ
แต่จริงโยโรเนี่ยปักหลักดีกว่า
อืม
เพราะไม่งั้นลูกชอก็อาจจะซ้อนกับดอกู
ครับ
นะครับ
ซ้ายกับซ้ายใช่ไหม
ซ้ายกับซ้ายอาจจะเป็นไปได้นะตรงนี้นะฮะแต่ตรงกลางรู้สึกว่าคาเซมิโร่หรือว่าเกษมวิโรจน์ของอีเจดำเนี่ย
อ่า <chuckles>
ค่อนข้างที่จะดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น ก็เขาชอบใช้คู่นี้แหละ
ใช่
บูกาเต้กับกาเซมิโร่เนี่ย
เด็กเก่า
อืม
ปลุกปั้นกันมาแล้วก็ข้างบนก็เป็นกานาโชบรูโน่ แล้วก็ไม่มีทางเลือกรัสมุสฮอยลุน
ครับ
ก็ต้องเอาแบบนี้
ก็รอดูเซิร์กซีนะว่าถ้าฟิตหรือเปล่า
โอ้พวกที่เล่นก่อนนี่อย่างพวกอามัด
อามัดกลับมาแล้ว
พวกอะไรพวกเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมนะคอบบี้เมนูเนี่ยดูเหมือนว่าเด็กพวกเนี้ยจะเล่นเล่นแล้วอย่างอามัดอาซวยเจ็บ
โอ้ อืม
โชคร้าย แต่ว่าอย่างคอบบี้เมนูก็โชคร้ายเจ็บ
ครับ
แต่พอกลับมาแล้วเหมือนร่างกายมันยังไม่ได้นะฮะ
ต้องใช้เวลาหน่อย
เด็กๆ
ก็ถ้าแบบเนี้ยพี่อามัดก็อาจจะได้เล่นนะ ถ้าเขาฟิตนะ
ตัว
ไม่รู้อ่ะจะอยู่ทางขวาริมเส้นหรือว่าจะอยู่ข้างใน
หรือ กานาโช
ได้หมด เพราะอามัดเนี่ยเป็นนักเตะที่ตั้งแต่อามูริมเข้ามาคุมทีมเนี่ยผลงานเขาดีมาก
อามัดใช่แล้วก็รู้สึกว่า มันดวงสมพงษ์
เออใช่
ดวงมันเข้ากัน
ครับ
นะฮะคล้ายๆกับ จานนัทกับ พี่เจี๊ยบเนี่ยดวงจะสมโพธิดวงสมพงษ์
พี่เจี๊ยบ
นะฮะเดี๋ยวอีก5 ปีก็เป็นโต้งละ
อืมเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้าก็จากไก่ไง
อืม
ลูกเจี๊ยบเป็นไก่แล้วก็จะโตขึ้นเรื่อยๆไก่ใหญ่
โต้งนี่คือไก่โตใช่ไหมพี่ อืม
ไก่ใหญ่ นะฮะปีกเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับก็ นี่คือคาดหมาย11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม
ครับ
แล้วก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ตำแหน่งที่จะพร้อมจะบิดไปมา
อืม
ในการเล่น
ครับ
ดูแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่สนใจฝั่งตรงข้าม
ใช่
ฉันจะเล่นแบบฉัน และผลงานตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งสเปอร์กับแมนยูพิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่ได้เรื่องเลยในฟุตบอลลีก
อืม โอ้โห
แต่ถ้วยนี้
อืม
ผ่านเขายาก
ใช่ คือ ทั้งหมดอะอยู่ที่นี่อะเกม
อย่างที่บอกครับว่า do or die สิ่งหนึ่งที่คือมันเกิดขึ้นนะก็คือสเปอร์เนี่ยไม่เป็นแชมป์ตั้งแต่ปี 2008 ยาวนานมาก
ครับ อืม
ขณะเดียวกันแมนยูเพิ่งเป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
เพียงแต่ว่าสเปอร์เนี่ยพอทำสนามใหม่แล้วเนี่ยพอไม่ได้แชมป์แล้วมันเฉา จริงๆเขาต้องได้แต่ปี
อืม
19เผอิญเจอต่อยลิเวอร์พูลเขาให้
แชมเปี้ยนลีก
นะฮะแล้วสเปอร์ก็ไม่ใกล้เคียงกับการเป็นแชมป์อีกเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2019 แล้วนี่คือโอกาสครับในรอบ 6 ปีคัพไฟนอลของท็อตแนม
อืม
ที่ได้เข้ามา ส่วนแมนยูก็มีโอกาสที่จะได้แชมป์ เรียกว่าต่อเนื่อง 3 ปีเพียงแต่ว่า คุณสมบัติแล้วก็เรียกว่าภาพลักษณ์อะไรต่างๆลดลงไปเยอะ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของฟอร์มการเล่น
อืม
นะมันลดลงโดยตัวเองอ่ะ
ใช่ ก็แก้ยังไงก็ไม่ดีขึ้น
แก้ไงก็ยากแล้วข่าวก็คือรูเบน อโมริมต้องจ่ายตังค์ให้พนักงานไปดูเอง นักบอลอยู่ได้แค่
อืม
4-5 ทุ่มต้องกลับอะไรเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอกลับคืนนั้นเลยคือคุณต้องประหยัดอะไรขนาดนั้นวะ
เออ
กับทีมที่หูรายได้ก้อนโตมาขนาดเนี้ย
ใช่ <chuckles> ก็บอกอะไรนะโบเคน <chuckles> ถังแตกอะ
นะฮะนั่นแหละโบเก้นถังไงวันนั้นนะนี่อย่างที่บอกครับว่ามันถังแตกเป็นไงคือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันน่ากลัว ก็คือ เจ้าของทีม ครอบตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไปกู้เงินมาแล้วก็มาซื้อทีมแล้วจากนั้นก็เอาเงินตรงนี้ไปจ่าย
ครับ อืม
เขาบอกว่าเฉพาะ
อืม
ดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นพันล้านปอนด์
โอ้โห
นะ
ดอกเบี้ยเนี่ยนะ
ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะ
โอ้
ยังเอาดอกเบี้ยบ้านนะครับ
โห
แล้วก็จริงๆถ้าไปซื้อแมนยูนะผมว่ามาเทคโอเวอร์ที่นี่นะนี่แกจะขายอยู่นะ
<laughs> ไม่เอาเลยเหรอ
2 ล้านปอนด์เหมือนกัน
โอ้โห
2 ล้านปอนด์80 ล้านเลยมึง
โอ้ไกลเหมือนกันนะ2 ล้านปอนด์เนี่ย
เยอะนะมึง80-90 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นขณะเดียวกันสเปอร์เนี่ยดูมีความพร้อม
อืม
ในเรื่องนี้กว่า
ครับ
นะ แมนยูดูไม่มีความพร้อมอะไรเลยแต่นี่อย่างที่บอกครับว่ามันพลาดไม่ได้ถ้าพลาดคุณจมธรณีเลย
อืม
โดยเฉพาะแมนยูบอกได้เลยครับถ้าไม่ได้ถ้วยนี้นะคุณพังยับแตกเป็นเสี่ยง
ใช่แต่สเปอร์ก็น่ากังวลในจุดที่มันขาดมิดฟิลด์ตัว create นี่แหละพี่ ทั้งสองคนเลยนะ
ใช่นะครับ
อันเนี้ยน่ากังวล
เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรามี Key Player ให้ดูนะครับของทั้งสองทีม แน่นอนครับ Key Player ของท็อตแนมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซนฮึงมิน
อืม
32 แล้วนะครับ โอ้โหตีซนปีนี้ผลงานก็ยังคงเป็น double double ได้นะ
ใช่ขนาดเล่นไปเจ็บไปนะ
เออ
เออ
เตะไปเจ็บไปมีคดีไปครับอุตลุดไปหมดนะฮะซนฮึงมินก่อนหน้านี้ก็โดนจับคู่ไปคู่กับอะไรนะโลเซ่เหรอ
<chuckles> มวยหมด
นะฮะมั่วหมด แล้วก็อีกคนนึงครับนาทุและนะครับก็คือบูโน่
อือหือ
เฟอร์นันเดส
โอ้โหแบกตลอดคนนี้
เดอะแบกตัวจริงของแมนยู
โอ้ เฮ้ยนัดบูโน่เนี่ยนัดแรกเนี่ย
เออ
เหมือนตอนไอ้นี่เลยพี่ตอนลิเวอร์พูลแบบว่าฟอร์มไม่ดีอะนะตอนยุคเจอราร์ดเฮ้ยเหมือนเจอราร์ดเหมือนกันนะ
ให้พี่เจอราร์ดแบกนะครับแต่เจอราร์ดเนี่ยแกไม่ค่อยท้อไงบูโน่เนี่ยเผลอไปก้มหาเหรียญอ่ะ
เออแบกอย่างเดียว เออด่าเพื่อนเนี่ย
ด่าเละเลย <laughs> มันมากนะฮะนี่ก็เป็น key player โอ้โหบูโน่สถิติสวยมาก
ใช่
สถิติดี
คือฟอร์มเขาตั้งแต่ย้ายมาแมนยูเนี่ยมันยกระดับเลยนะ
ใช่
ยกระดับทีมแล้วก็ฟอร์มเขาสม่ำเสมอมากไม่ว่าทีมจะฟอร์มเลวขนาดไหนอ่ะ
ใช่แอบเสียดายนะตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันลงตัวพอดี
ครับ
กองกลางลงตัวไม่งั้นเนี่ยบูโน่มานะฮะมันก็อีกเรื่องบูโน่มานักร้องดีกว่านะฮะ
<chuckles>
ถ้าบูโน่เขามานะครับ <laughs> ไหลไปเรื่อยนะฮะส่วนนี่คือสถิติครับ
เออ
The Battle of England หรือว่า
อืม
All English European Final
ครับ
นะครับสเปอร์เนี่ยเคยชิงนะฮะในศึกยูฟ่าคัพกับวูฟ
อืม
แล้ววูฟก็วูฟ แพ้สเปอร์
อืม
นะแต่สเปอร์ก็เคยแพ้ลิเวอร์พูล
ครับ
ส่วนแมนยูเนี่ยเข้าชิง1ครั้งซึ่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เสมอ 1-1 นะครับ กับเชลซีแล้วเชลซีแพ้ลูกโทษ ทุกคนไม่ได้จำมาเนลก้ายิงไม่เข้าแต่ไปจำจอห์นเทอร์รี่ลื่นและยิงโดนเสา
อ่าลื่นอืม
นะครับ นี่ประมาณนี้นี่คือการเจอกันก่อนหน้านี้เพียงแค่5ครั้งเท่านั้น
ครับมาทีมจากอังกฤษนะแต่ว่าแมนยูกับสเปอร์เนี่ยเคยเจอกันในถ้วยเก่าอ่ะพี่ปี1963-64
ครับ
ยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพ
European Cup Winners' Cup นะฮะหลายคนยุคนี้ไม่รู้จักแล้ว
อืม
ว่ามันเป็นยังไงเพราะหายตั้งแต่ปี 2000
ครับ
นะครับก็คือเอาแชมป์ FA Cup เนี่ยมาเจอ อันนี้เขาไปป้องกันแชมป์ไง
อืม อ่า
ก็เลยเดี๋ยวเจอกัน
อืม
นะครับก็คือเอาเขาเรียกว่าถ้วยแชมป์เหนือแชมป์เป็นราชันน็อกเอาท์มาน็อกกัน
ครับ อืมก็ คือเจอกันในรอบสองนะก็เป็นเลกแรกเนี่ยสเปอร์ชนะ
อืม ครับ
2-0 ก่อน
อืม
เดฟแม็กคายแล้วก็เทอร์รี่ไดสัน
เดฟแม็คคายเป็นกัปตันทีมตัวใหญ่มาก
โอ้
อืม
แล้วก็แมนยูไปถล่มคืนที่โอลด์แทฟฟอร์ด
อืม
4-1
โอ้โห
เดวิดเฮิร์ตกับเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ตันคนละ2ลูก
อืม พูดถึงเดฟแม็คคายนี่เป็นกัปตันทีมสเปอร์คนสุดท้ายนะได้แชมป์บอลลีก
ครับ
นานมากสเปอร์ไม่ได้แชมป์บอลลีกตั้งแต่ยุค
โอ้นะมา
60 นะฮะต้น 60 สถิติเป็นไงบ้างคู่นี้รวม
โอ้ ก็สถิติรวมเนี่ยมันเจอกันมาเท่าไหร่204ครั้งนะ
โอ้โหเจอกันเยอะนะครับ
โอ้
คือคู่นี้เป็นทีมระดับท็อปของประเทศอ่ะ
ครับแมนยูเนี่ยชนะเยอะกว่า
ครับ
96
โอ้
โอ้เสมอ51แล้วก็สเปอร์ชนะ57
ผมบอกให้เลยครับว่าแมนยูเนี่ยไม่ว่าเจอใครนะเขา
อืม
head to head เหนือกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยที่ว่าแน่นะ
อืม
head to head เขาเป็นรองแมนยูทีมเดียว
ไปเก็บในยุคไหนพี่ยุคเซอร์ป่ะ
ก็ยุคหลังๆมายุคก่อนก็แสบ
อ๋อ
ยุคก่อนแมนยูอ่ะเขายึดมาก่อนเนี่ยแล้วยุคเซอร์นี่เขาทุบทุกทีมอ่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
นี่ก็ประมาณนี้ เรามองกันว่ามีสิทธิ์ที่คู่นี้จะไม่จบใน90นาที
อ่า
นะครับ
สูสีมาก
โอ้
แล้วก็คือปีนี้มันเจอกันมา3ครั้ง <laughs> สเปอร์ชนะหมดเลย
นี่ไง
อืม
ที่มันน่าตกใจคือนี่ไง
ใช่
นะฮะ
ก็ชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะ3-0
ไอ้ฟานเดอร์เฟนที่เลี้ยงยาวขึ้นไปลูกได้แล้ว
อ๋อตอนนั้นเทนฮากยังคุมอยู่
ใช่ซึ่งวันนั้นเนี่ยไม่ควรด่าเทนฮากต้องด่ามาคัสแรชฟอร์ดไอ้ลูกนั้นมันไม่สกัดมันเตะแล้วก็นะแข้งแหกแล้ว
ผมไม่ อืมเดิน
โอ้
อืม
โหหงุดหงิด
แล้วก็อามูริม ยุคอามูริมเนี่ย2เกมก็มาเจอในลีกคัพในรอบ8ชนะ4-3ไอ้ซอนมันเตะฟรีคิกเข้าไอ้เตะมุมเข้า
สเปอร์ชนะ 4-3 ใช่
อ่า แล้วก็ ไอ้เกมลีกนัดล่าสุดนี่ชนะ1-0นะ
ครับผมนะฮะ
อืม
ท่านก็ลองดูครับลองทายสกอร์กันมาเล่นๆว่าคู่นี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เตะที่คืนนี้ที่ซานมาเมส
ครับ
ตี 2
แมนยูเขาเล่นมาแล้วไงรอบรอง
แมนยูไปชนะมาแล้วนะ
เออสนามแห่งนี้
นะถือว่าตัดไม้ข่มนามมาแล้ว
3-0เนี่ย
3-0 นะครับบิลเบาเนี่ยก็ปู้บู
อืม
นะครับเอาล่ะนี่คือเรื่องราวของคัพไฟนอล
ครับ
นะครับที่เรานำมาฝากกันนี่คือถ้วยแรกเป็นถ้วยกลางนะ เขาชิง3รายการแทนที่จะเอาถ้วยเล็กเล่นก่อนนะเอาถ้วยกลางเล่นก่อนแต่เดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเป็นถ้วยเล็ก
อืม อืม
แล้วก็จากนั้นเนี่ยไปถ้วยใหญ่ๆ แชมเปี้ยนลีก
วันที่31
โอ้โหนะครับก็คืออินเตอร์ นะครับทีมปีมะโรงนะอินเตอร์มิลานอนาคอนดาจะเจอกับ
อินเตอร์เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง
หอคอยคู่กู้พิภพครับ อยากดู Lord of the Ring เลยกูไปดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่มีคนเข้ามาอยากจะสัมภาษณ์เขาอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่โพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับคนนี้ครับ พี่เจี๊ยบเล็กโน่
โอ้พี่ดีๆทั้งนั้น
ผมบีแหลมสิงห์แล้วก็อาจารย์นัทบอกผมไม่เคยทำอะไรเลยพี่มาโยนคดีอะไรให้ผมนักหนาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอให้โชคดีนะเพื่อน ผู้ชมครับกิจกรรมพิเศษประจำปีของบีแหลมสิงห์ผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับนั่นคือทริปทัวร์ฟุตบอลตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ทริปแรกของเราครับเดินทางล่องจากไทยไซด์สู่ลอนดอนอิมชมเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับได้เห็นแชมป์ที่รอคอยของนิวคาสเซิลที่สนามนิวเวมบลีย์
ก็ขอแสดงความยินดีครับกับแชมป์แรกในรอบ 70 ปีนะครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 นะครับ
จากนั้นในทริปที่ 2 ครับเราไปเกาะติดศึกจิ๊กโก๋กิโลเดียวเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันณสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเชือดพี่ชายเอเวอร์ตัน1-0 ทริปของเราพาฟินที่เกาะอังกฤษครับทั้งที่กินที่เที่ยวสถาปัตยกรรมตามสถานที่ต่างๆทั้งช่วงกลางวันและ nightlife ของชาวผู้ดีแบบเต็มสูบหนึ่งในนั้นคือกิจกรรม Mural Tour ที่ภูมิใจนำเสนอที่นี่ที่เดียวติดตามความสนุกเหล่านี้ที่จะมาเติมเต็มให้กับคอลูกหนังในทริปต่อไปด้วยสโลแกนน่ารักน่าชังและน่าหยิกดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า